กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style สไตล์มันๆของคนวัย teen เพื่อนๆค่ะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะทรงตรัสเอาไว้ค่ะว่าอันชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนักจากคำตรัสของพระองค์นะคะแสดงให้เราเห็นเลยค่ะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการดนตรีเป็นเครื่องจรรโลงใจค่ะและใครที่ชื่นชอบหลงใหลและก็รักในเสียงดนตรีเนี่ยก็จะมีที่จิตใจที่งดงามตามไปด้วยค่ะวันนี้โบลิ่งเลยจะพาเพื่อนๆมาชมการแสดงดนตรีอีกหนึ่งรูปแบบที่ต้องอาศัยทั้งความสามารถของนักดนตรีความสามัคคีกันในวงนะคะที่สำคัญยังหาชมกันยากมากๆอีกด้วยค่ะ
Teen Style.
วงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทย หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ TPO เป็นวงออเคสตราที่ก่อตั้งขึ้น เพื่อรองรับกิจกรรมดนตรีที่ใช้บรรเลงในงานศิลปวัฒนธรรมระดับชาติ และนานาชาติ ดูแลรับผิดชอบและดำเนินงานโดย วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล
ค่ะและตอนนี้นะคะโบลิ่งก็ขออนุญาตผู้ควบคุมวงดนตรีเข้ามาชมการฝึกซ้อมของเพื่อนๆและพี่ๆวง TPO Thailand Philharmonic Orchestra นะคะเป็นการฝึกซ้อมสำหรับการแสดงคอนเสิร์ตออเคสตราค่ะตอนนี้ก็โอ้โหดูแต่ละคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจแล้วก็ขยันฝึกซ้อมกันมากๆเลยถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวช่วงพักเบรกเราไปคุยกับพวกเขากันค่ะ ค่ะและตอนนี้โบลิ่งก็นั่งอยู่กับนักดนตรี 2 คนนะคะของวง TPO กันแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขากันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้และที่นี้ทั้งสองคนเนี่ยโบลิ่งเขาบอกเลยว่าอายุน้อยมากๆยังเด็กกว่าโบลิ่งทั้งคู่เลยค่ะแต่ว่าได้เข้ามาร่วมเล่นวงที่เป็นมืออาชีพแล้วขนาดนี้อยากทราบจังเลยว่าทำยังไงถึงได้เข้ามาเล่นในวงนี้
ก่อนที่จะเข้ามาเล่นก็จะมีการออดิชั่นเข้ามาเป็นการสอบ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเล่นไวโอลินให้กรรมการฟังอะค่ะ
มั่นใจไหมว่าจะได้ตอนแรกที่เข้ามาสอบ
ก็หวังๆไว้อะค่ะ แต่ก็พยายามอยู่
ค่ะ
คิดว่าไม่ได้ครับแต่ก็
เราได้แล้วอันนี้สอบครั้งแรกเราได้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับสอบครั้งแรกก็ได้เลยครับ
เป็นยังไงดีใจไหมคะพอเข้ามาร่วมวงแล้วการทำงานเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็การบริหารดีมากครับ
เป็นมืออาชีพมากๆเลยนะคะ
ดีมาก ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้ค่ะโบลิ่งเห็นช่วงการฝึกซ้อมก่อนพักเบรกเนี่ยมีทางนักดนตรีที่เรียกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วก็เป็นชาวต่างชาติด้วยอันนี้เขามาร่วมเล่นวงกับเราด้วยเลยเหรอคะ
เออคือทุกคนที่จะเข้ามาเล่นวงได้ก็ต้องผ่านการสอบหมดค่ะ แล้วก็
ค่ะ
วงนี้ก็คือไม่ได้เปิดรับเฉพาะคนไทยอย่างเดียว คนต่างชาติที่ไหนก็ได้ที่สอบผ่านก็จะได้เข้าร่วมได้
ค่ะ นี่คือเปิดรับให้ทุกคนเลยเพียงแค่มีความสามารถเพียงพอก็สามารถเข้ามาร่วมวงได้ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากจะทราบว่าวงที่ใหญ่ขนาดเนี้ยกว่าที่เราจะได้เล่นจริงเนี่ยต้องมีการฝึกซ้อมต้องมีการเตรียมตัวกันนานขนาดไหนคะ
ก็สำหรับคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับ ก็จะมีเวลาทั้งหมด 6 วันก่อนคอนเสิร์ตนี่คือเขาจะแจกโน้ตแต่ละคนเลยนะครับ แล้วก็ให้รับผิดชอบส่วนตัวครับรับผิดชอบส่วนตัวเองแล้วก็มารับผิดชอบส่วนในวงต่อ
แล้วการฝึกซ้อมร่วมกันนี่ใช้เวลานานไหมคะ
วันละประมาณ 5 ชั่วโมงครับ
ครับวง Thailand Philharmonic Orchestra หรือวง TPO ตั้งใจว่าจะให้เป็นวงดนตรีอาชีพ เนื่องจากว่า วงดนตรีอาชีพในบ้านเราไม่มี ความหมายว่าวงดนตรีอาชีพคืออะไร คือมีเกียรติเชื่อถือได้ แล้วก็ สามารถทำงานแล้วประกอบอาชีพ มีเงินเลี้ยงครอบครัวได้ การมีวง Thailand Philharmonic Orchestra เนี่ยก็จะเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนว่า คนที่เก่งคนที่ดีคนมีฝีมือ มีงานทำประกอบอาชีพ มีเงินมีรายได้มีผลประโยชน์ในการที่จะเลี้ยงอนาคตสร้างอนาคตได้เนี่ยเป็นคำตอบ ของการสร้างงานและการเรียนดนตรี เพราะฉะนั้นวง TPO ก็จะเป็นวงตุ๊กตาหรือเป็นวงตัวอย่างสำหรับวงดนตรีอาชีพในประเทศไทย
และตอนนี้ค่ะโบลิ่งก็อยู่กับอาจารย์ประทีปนะคะวาทยากรของวง TPO กันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่เสียงปรบมือเต็มเลย นี่ อาจารย์คะก่อนอื่นเนี่ยอยากทราบก่อนเลยว่าสมาชิกของวงออเคสตราเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนคะ
ครับ ครับถ้าออร์เคสตรามาตรฐานก็จะมีตั้งแต่ 80 ถึง 120 คนนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วที่นี่ล่ะคะ
วันนี้เรามีกันประมาณเกือบ 80 คนครับผม
ค่ะยากไหมคะอาจารย์เครื่องดนตรีเยอะแยะขนาดนี้ในการควบคุม
ก็จริงๆก็ยากนะครับเพราะความยากคือต้องจำ part ของทุก part ของนักดนตรีที่เล่นนะครับ
ค่ะ
คนที่มาเป็น conductor ก็คือต้องจำให้ได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ การที่ชมดนตรีประเภทนี้เนี่ยต้องปีนกระไดฟังอันนี้อาจารย์คิดเห็นยังไงกับคำพูดนี้บ้างคะ
การฟังเพลงคลาสสิกเราอาจจะต้องเปิดใจฟังนะครับเหมือนเป็นการเรียนในชั้นเรียนเราอาจจะไม่เคยเรียนวิชานี้มาก่อนแล้วมาถึงมานั่งเรียนเราก็จะนั่งสักนิดนึงแต่พอนั่งสักพักทำความเข้าใจเราก็จะเข้าใจ
ค่ะ
จริงๆก็คล้ายๆกันนะฮะไม่ได้ยากเย็นเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเปิดใจสักนิดหนึ่งแล้วลองฟังดูเพลงคลาสสิกอาจจะต้องฟังมากกว่าหนึ่งครั้งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพลงคลาสสิกฟังครั้งแรกปึ้งเพราะเลยเนี่ยอาจจะยากสักนิดหนึ่ง
อุ้ย
การฟังดนตรีไม่ได้เป็นการมานั่งเรียนในชั้นเรียนคลาสคณิตศาสตร์ไม่ใช่มาคือมาสนุกนะมาเปิดใจสบายๆ
ค่ะ และตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะฟังคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบแบบนี้บ้างเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะซีซั่นนี้นะคะพวกเขาจะจัดการแสดงไปจนถึงเดือนเมษายนเลยค่ะส่วนตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาของการตอบคำถามกับนักเขียนในดวงใจแล้วค่ะในช่วง Book at Heart
Book at Heart วันนี้น้องโออ่านหนังสือเรื่อง Classroom ห้องเล็กๆของเครื่องเขียนของเดอะดวง เลยมีคำถามสงสัยอยากจะถามว่า
หรือดวงมีแรงบันดาลใจอะไรครับถึงเขียนเรื่อง Classroom ครับ
แรงบันดาลใจของหนังสือ Classroom ก็คือ อุปกรณ์เครื่องเขียนที่ผมใช้ทำงานนะครับ ก็คือผมอยากจะสื่อมันออกมาให้มีชีวิต อยากให้เด็กๆที่อ่านหนังสือเรื่องนี้แบบรู้จักรักอุปกรณ์ในการเขียนนะครับ เกิดจากการอ่านหนังสือหลาย ๆ เรื่องนะครับ แล้วก็ การ ดูหนังดูอะไรแล้วเอามาประยุกต์ใช้กับการเขียนการ์ตูนครับ